สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีพี่ป้าน้าอา FC ที่ฮักแพง เบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับช่อง พ่อน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ ฝนก็ตกมาพอแสดๆ พี่น้องเอ้ย ฮักกะเซาเมื่อกี้หั่น เฮากะบิดรถมาแต่โนนสูงแต่เช้าๆ ได้ยินข่าวว่าเห็ดปลวกออกเมื่อวานนี่ ป้าเพิ่นไปเลี้ยงงัวอยู่ทางอันห้วย เพิ่นได้มาวานนี่ มื้อนี้เฮาก็สิพาพี่พาน้องออกล่าหาเห็ดพี่น้อง โอ้ย ลืมเอาเสียมมาเนาะ ถือแต่มีดกับกะต่าพี่น้องเอ้ยนี่ ใช่เลยกะต่าเฮา กะต่ากับกะต่าคนรู้ พุ้นละพี่น้อง พุ้น มุ่งหน้าเข้าสู่ป่าพุ้นละ เพิ่นว่าเห็ดปลวกออกตามห้วย มื้อนี้เฮาสิพาพี่พาน้องไปหาเลาะเบิ่ง สิเป็นจั่งใด โอ้ อันนี้แถวนี้เขาเจ้ายังบ่ได้ไถเนาะ สงสัยเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาบ่จักนี่ วานเฮามาเลี้ยงงัว เฮาบ่ได้ลงมาฮอดพี้ มาฮอดแต่พู้นทางเทิงพู้น มันก็เด้อ ขออนุญาตซี้บอกพี่น้องก่อนพู้นละ ทางม่อน ทางม่อนอันนี้ วางเทิงฮะ บ่ได้ลงมาฮอดพี้ เมื่อวานกับมื้อก่อนหั่น มื้อนี้ซะก่อน มาแต่หาเห็ดซะก่อน จั่งสิลงมาเลี้ยงทางนี้บัดนี้ โอ้ ยังกว้างอีหลีเหรอ ไปพี่น้องไป โอ้ ข้าวเขาเจ้ากำลังงาม เนี่ย ฝนตกเมื่อกี้เนี่ย น้ำกำลังอยากอั่งพี่น้องเอ้ย แต่ว่านาเฮายังบ่อั่งดอก เพราะว่านาเพิ่นน่ะมันมานน้ำเนี่ย มันอยู่ร่องน้ำเนาะ อันนี้ก็ข้าวซุเพิ่นดำก่อน โอ้ เริ่มแตกกกแตกกอเลยเด้นี่ เริ่มเขียวงาม ใส่เบ็ดกบได้แล้วเนี่ย หมุนเข้ามาหลายหม่องเลยพี่น้องเอ้ย แต่ยังบ่เห็น ฝนก็ลงเม็ดพอฝนบาดนี่ เอ้า จักสิได้จั่งใดพี่น้อง สิได้หรือบ่ละเห็ดก็ได้เนาะ ซอยลุ้นไปนำกันพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นบ่อนเพิ่นดูดน้ำตกกล้า เอ้ย ตกกล้า เพราะว่า <laughs> โอ้ย เว้าก็ได้ เพิ่นดูดน้ำดำนาพี่น้องเอ้ย โอ้ย เนาะ พิธีกรก็ได้ เว้าผิดเว้าถูกอยู่เนี่ย ใช่เนาะ บ่อนเฒ่าแม่เพิ่นว่าเพิ่นเคยเก็บนี่เนาะ วางเลยเนาะ บ่เจ็บเผือกอยู่บ่ ส่องมาก่อนพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เฮาลงไปส่องข้างลุ่มก่อนเด้อ เลาะออกไปเลาะมาพี่น้องเอ้ย ออกมาฮอดท่งนาบาด โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ ซาเขาเจ้า ซาดับ ซาดี ซาเฮาละบ่มีพี่น้องเอ้ย เฮ้อ โอ้ย ว่าอยากส่องหาเห็ดป้าเอ้ย ก็บ่เห็น มีชอยม้อยอยู่นี่ ดูดน้ำดำบ่ โอ้ย บ่สั่นแล้วซ้ำนี่ อ่ะ ลกง่ายอยู่แล้วปะ เออ อ่ะ
มันน้ำบ่อังของกูนี่
แม่นแหละ ก็ดีคือกันป้า มันจังอันลกง่าย
ลกง่าย
ซาเฮาน่ะ โอ้ย เฮาว่าน้ำบ่อังได้ลกง่ายกว่ามีน้ำ
น่ะ เตะแจกจ้าๆ นะ
เออ
บ่ได้ยากปานใด ธรรมดา บ่ได้จักดอกบ่เด่น
บ่ บ่ ยังบ่ได้จักดอกเลย ไผนอนอยู่ตูบ บ่มีไผนอนบ่
ลุง
หึ
ลุงนอน
นี่นะตูบนี่ ย่าน้องโตโน่พี่น้องเอ้ย ส่วนหมอโตโน่ก็บ่มา บ่มี <laughs> เจ้าก็บ่ได้เลาะเบิ่งบ่ปะ
บ่ทันได้เลาะนะ กูลงมา
ได้ยินว่าป้าดอนได้เห็ดปวกวานนี่ก็เลย
ตัดลงมา
มาเลาะเบิ่ง
ลูกกะนะ
ไก่อยากขึ้นสระบ่
โอ้ย ยังกับสระ
โอ้ โตโน่ลงมาแล้วพ่อ
เพิ่นคือบ่กลัวพระเจ้าเลยเห็น หาเห็ดก็หาไปก็บ่ไป
บ่ค่อยได้สงสัย
ค่อยได้นะ มันก็ได้
คันหมอได้หมอปวดอยู่ดอก เจ้าน่ะลงมาแต่เช้าพุ้นบ่ปะ เจ้าน่ะลงมาแต่เช้าๆ พุ้น
เออ ออกมาก่อนเขาเขายาก ตัวสิแล้ว
แม่นแหละลูกน้อย ลูกหลานก็ได้ ลูกน้อยเนาะ <laughs> ผู้เฒ่าเฮ็ดเวียกเอ้ยเนาะ ฮอด 70 แล้วบ่ป้าเจ้าน่ะ 60 ปลายบ่ โอ้ ยังเฮ็ดเวียกแข่งกับเด็กน้อยอยู่ อันนั้นกล้าเก่าบ่ป้าในน้องเจ้านะ
กล้าเก่าแล้วสิดำให้มันเบิด
นี่หลายมัดเติบเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิเข้าไปเลาะเบิ่งอยู่ป่าอีกก่อนป้า เทื่อเห็ด เทื่อเห็นเห็ด เห็นแล้วพี่น้อง จักแม่นเห็ดหยังบุนี่ เบิ่ง เห็ดดินพี่น้อง เห็ดดิน สองดอก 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 นี่ หมาน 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 พี่น้อง หมาน หมาน เบิ่ง บ่มีหมู่บ่ ได้แล้วสองดอก เห็ดหยังก็เอา คันเฮาเห็นนะ ย่านแต่บ่เห็น ว่าหันเห็ดกอออกหลายผัด เจ้าของพะยากดำนาเนาะ ก็เลยบ่ค่อยได้มาปานใดพี่น้องเอ้ย ใช่ มีแต่สองดอกนี่ก็ บ่มีหมู่มีพวกเลยติ เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็ดหยังบุญ เห็ดไข่พี่น้อง โอ้ย คือมาดอกมุ่นจังซี่นะ เห็ดไข่ เห็ดไข่ บ่มีหมู่เลยบ่ ดอกเดียวไอ้ต้อยอันนี้ก็ได้ บ่มีหมู่ บ่มีน้อง มีนุ่งเลย สะเบิ่งนี่ก่อน ดอกเดียวคอลอเนาะพี่น้องเอ้ย ใช่ เก่ามันต้องมีหมู่นี่ เกิดผู้เดียวได้จังใด บ่มีพี่น้องเอ้ย ไป ไปเลาะไปอีก เห็ดหยังสะอันนี้ หึ เห็ดอะไรสิ โอ้ย เห็ดผีเบื่อ เจออีกแล้วพี่น้อง จักสิแม่นเห็ดหยังนี่ เด้ สองดอก สองดอก สองดอกเรียงกัน เดี๋ยวสิเก็บมาให้เฒ่าแม่เบิ่ง จักสิกินได้หรือบ่แหละ น่าสิกินได้อยู่มั้งเนาะ เฮาก็บ่ได้ฮู้จักเบิดทุกชนิดได้เห็ดนี่ แนวฮู้ก็จั่งฮู้ แนวบ่ฮู้ก็บ่ฮู้ แต่ว่าต้องดมเบิ่ง คันเหม็นแล้วบ่เอา คันหอมแล้วเอาเฮานะ เนาะ มีพี่น้องคอมเมนต์มาเนาะ เฮาไปมาหาไอ้เห็ดสุดก่อนนะ หาเห็ดก่อสุดก่อนนะ โอ้ย มาลีลาหลายแท้เด้ว่าซั่น เบิ่งแล้วก็รำคาญว่าซั่น <laughs> พี่น้องว่า อย่าฟ้าวรำคาญกันเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ซอยเบิ่งซอยเชียร์ ซอยเบิ่งคลิปเฮาให้จบคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อ ลีลาหลายว่าซั่น ข้อยบ่อยากเบิ่ง ฟ้าวเก็บแน่ว่าซั่น ผู้ลุ้นก็ลุ้นนำอยู่ <laughs> เพิ่นบัดเห็นดอกหนึ่งว่าเพิ่นสิเก็บได้ว่าซั่น ส่องข้างนั้น ส่องข้างนี้อยู่ <laughs> เพื่อสิเห็นพี่น้องเอ้ย ดอกหนึ่งนะ ต้องเบิ่งคักๆแน่ บาดนี้บ่ลีลาดอกพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็สิคุบเอาคือกบไปโลด ปึ๊บโลด ใช่ คือบ่มีอีก ปาดติโถพี่น้อง นี่ คือมาแปนแท้เนี่ย ปาดโถ แทบสิบ่มีใบไม้เลย สงสัยบ่อนเห็ดปวกออก นั่นนี่นั่นปุกดู พี่ เขาเจ้าสะมาโฮมกันอยู่พี่ อยู่นี่นะพุ่น ปกติสิหกได้แถวอัน แถวเงาไม้เนี่ย อันนี้แปนเอิดเติดเลย สงสัยบ่อนเห็ดปวกออก ปาด แต่เขาเจ้าเฮ็ดคักอีหลี บ่เห็นพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องดอกหนึ่ง เห็ดกาบยางเนาะ โอ้ นึกว่าเห็ดปลวกพี่น้องเอ้ย เห็ดกาบยาง เห็ดกาบยาง ใช่เนาะ บ่มีหมู่บ่เนาะ โอ้ย เมื่อยพี่น้องเอ้ย เลาะไปเลาะมาก็ได้ เอ้า คือยังเห็นอยู่เฉย ว่าสิเมือเลยพี่น้องเอ้ยนี่ เดี๋ยวลงไปเพิ่นยังเห็นอยู่ เอ้า คือบ่พ้อหลายๆดอกแน่นี่ เห็ด อันนี้เห็ดน้ำหมากพี่น้อง บ่ได้พี่น้องเอ้ย อึดอยากแท้ๆ เบิ่ง เบิ่งซะก่อนจังนะพี่น้องสิว่า เนี่ย สี่ห้าดอก บ่กุ้มปากซ้ำ อึดขนาดเลย คนหลายกว่าเห็ดพี่น้องเอ้ย นั่นนี่แหละบ้านเฮา คันบ่ถึงยามไอ้เห็ดออกหลายอีหลีโลนะ บ่ทันเขาเจ้าได้ เจ้าเยื่องเอาเบิด สิได้เมือแล้วพี่น้องบัดนี้ ได้หรือบ่ได้ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่หากิน บางเทื่อก็หมาน บางเทื่อก็บ่หมาน เป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนที่ติดตาม ที่เข้ามาเบิ่ง ที่เข้ามาชม ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำบายดี